ทำไมท้องฟ้าจึงเป็นสีฟ้ากันล่ะ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจของเพื่อนทุกคนที่สงสัยกันอย่างช้านานว่าทำไมท้องฟ้าบนโลกนี้ต้องเป็นสีฟ้า หัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้เป็นปริศนาคาใจของใครหลายคนแน่นอน เพราะเวลาเงยหน้ามองท้องฟ้า เพื่อนๆหลายคนคงเกิดข้อสงสัยที่ว่าทำไมนะท้องฟ้าจึงเป็นสีฟ้าทำไมจึงไม่เป็นสีดำในเมื่อตอนเรียนนั้นจักรวาลที่เราเคยรู้นั้นเป็นสีดำเหมือนตอนกลางคืน หลายคนอาจจะบอกว่าก็ตอนกลางวันมันมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ไม่เป็นสีดำเหมือนตอนกลางคืน ซึ่งนั่นก็ไม่ได้เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ แต่ถ้าอย่างนั้นถ้าเราเกิดข้อสงสัยต่อไปอีกว่าทำไมตอนกลางวันฟ้าไม่เป็นสีขาวเหมือนแสงอาทิตย์กันล่ะ เรื่องนี้เป็นปริศนามาอยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่มนุษย์แหงนหน้ามองท้องฟ้าเป็นครั้งแรกทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำตอบมากมาย จนในที่สุดก็ได้พบคำตอบที่จะมาไขข้อสงสัยให้กับพวกเราในวันนี้ โดยคำอธิบายง่ายๆของคำถามที่ว่าทำไมท้องฟ้าจึงเป็นสีฟ้า นั้นเกี่ยวข้องกับการที่แสงจากดวงอาทิตย์ทำปฏิกิริยากับชั้นบรรยากาศของโลก แต่หากจะอธิบายให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ เราต้องมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับแสงอาทิตย์และชั้นบรรยากาศกันก่อนนะ เริ่มต้นจากแสงที่เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เดินทางเป็นรังสี เมื่อรังสีนี้มีความยาวคลื่นมาก ก็จะมีความถี่ต่ำและมีพลังงานน้อย ในทิศทางตรงกันข้าม รังสีที่มีความยาวคลื่นสั้น ก็จะมีความถี่สูงและให้พลังงานมากกว่า แสงที่เราเห็นเป็นสีขาวแล้ว จริงๆ ถ้าส่องผ่านแท่งแก้วปริซึมจะพบว่ามีหลากหลายสี โดยแสงสีม่วงจะมีคลื่นสั้นที่สุด และแสงสีแดงจะมีความยาวคลื่นมากที่สุด ในส่วนของชั้นบรรยากาศนั้นจะประกอบไปด้วยโมเลกุลของแก๊ส ฝุ่น ผลึกเกลือ ผลึกน้ำแข็ง และละอองน้ำที่เมื่อยิ่งเข้าใกล้โลกอนุภาคต่างๆก็ยิ่งหนาแน่นขึ้น เมื่อแสงที่เดินทางผ่านมาในชั้นบรรยากาศ รังสีที่มีความยาวคลื่นสั้น ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน สีเขียว หรือสีม่วง จะเกิดการกระเจิงเมื่อกระทบกับอนุภาคต่างๆในบรรยากาศทั่วทั้งท้องฟ้า ส่วนแสงที่มีคลื่นยาวจะไม่เกิดการกระทบ จะวิ่งพุ่งออกไปทางแนวสายตา ดังนั้นเมื่อลำแสงจากดวงอาทิตย์ผ่านชั้นบรรยากาศเข้ามาตรงกับศีรษะหรือเกือบตรงศีรษะ แสงที่เดิมทีเป็นสีขาวจะแยกตัวออกด้วยการกระเจิงของแสงทำให้มีสีฟ้ามากกว่าสีอื่นๆ เพราะโมเลกุลของก๊าซในชั้นบรรยากาศของเราจะกระเจิงแสงสีฟ้าได้ดีกว่านั่นเอง โดยเฉพาะโมเลกุลของก๊าซออกซิเจนและไนโตรเจน สามารถกระเจิงแสงสีฟ้าได้ดีที่สุดมากกว่าสีอื่นๆที่มีความยาวคลื่นต่างๆไป ซึ่งสีเหล่านี้โดยหากมีการเปรียบเทียบกับแสงสีแดง การกระเจิงแสงสีฟ้าทำได้ดีมากกว่าถึง 10 เท่า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมท้องฟ้าเราจึงเห็นเป็นสีฟ้านั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงแล้ว แสงสีม่วงกระเจิงได้ดีกว่าแสงสีฟ้าถึง 16 เท่า แต่เรตินาของตาเรามีประสาทรับแสงที่ไวต่อแสงสีฟ้ามากกว่าสีม่วงทำให้ตาของเรามองไม่ค่อยเห็นส่วนที่เป็นสีม่วง แต่จะเห็นสีฟ้ามากกว่าในตอนกลางวัน พอพูดมาถึงตรงนี้เพื่อนๆหลายคนคงสงสัยว่าในเวลาเย็นท้องฟ้าทำไมจึงกลายเป็นสีส้มๆแดงๆ เหตุผลก็คือในเวลาเย็นหรือตอนเช้า แสงจะเข้ามาทำมุมแบบเฉียงๆทะแยงมุมกับพื้นโลก และต้องผ่านบรรยากาศหนามากกว่าพระอาทิตย์ที่ขึ้นตรงศีรษะกว่าจะเดินทางมาถึงตาเรา แสงสีฟ้าส่วนใหญ่จะกระเจิงออกไปหมด ส่วนหนึ่งจะหายไปในอวกาศทำให้เหลือแสงที่เป็นพวกแสงสีส้มสีแดงมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาเย็นท้องฟ้าก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เราเห็นนั่นเอง แล้วถ้าชั้นบรรยากาศของเราทำให้แสงสีฟ้ากระจายตัวได้มากกว่าแสงสีแดง เราก็อาจจะสงสัยต่อไปว่าทำไมท้องฟ้าเวลาพระอาทิตย์ตกถึงดูเป็นสีแดงคำอธิบายของคำถามนี้มีคำตอบให้เพื่อนๆ2ข้อด้วยกัน ข้อแรก ในเวลาที่เรามองพระอาทิตย์ตกดิน เรากำลังมองไปที่ดวงอาทิตย์โดยตรง ไม่ได้มองไปทางอื่น ดังนั้นถึงแม้ว่าแสงสีฟ้าจะกระจายตัวอยู่ทั่วไป แต่เรากำลังมองแสงสีแดงที่มีความเข้มมากกว่า ผ่านชั้นบรรยากาศมาสู่ดวงตาของเราโดยตรง และข้อ 2 เป็นเพราะดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำดังนั้น แสงจึงต้องเดินทางผ่านพื้นที่ของชั้นบรรยากาศที่มากกว่าตอนกลางวัน นั่นทำให้แสงต้องผ่านไอน้ำและฝุ่นละอองมากขึ้นด้วย ไอน้ำและฝุ่นในชั้นบรรยากาศจะดูดซับแสงสีฟ้าที่มีคลื่นสั้นกว่า และยอมให้แสงสีแดงที่มีคลื่นความยาวผ่านได้โดยไม่ดูดซับเอาไว้ และเราเห็นแสงสีแดงเข้าสู่ดวงตาของเราโดยตรงนั่นเอง จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ฟังกันไปนั้น นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ใช้หลักการของการดูดซับแสงนี้ เพื่อศึกษาชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์รอบๆ ดาวฤกษ์ที่อยู่ห่างออกไปเป็นล้านปีแสง โมเลกุลต่างๆ จะดูดแสงต่างกัน ความยาวคลื่นต่างกัน ปรากฏเป็นรูปแบบที่แตกต่างกันบนสเปกตรัม เหมือนกับลายนิ้วมือที่เราสามารถใช้บ่งชี้ชนิดของโมเลกุลต่างๆ ของดวงดาวได้ การที่เราวิเคราะห์แสงบนดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างออกไปนี้ทำให้เราบอกได้ว่าชั้นบรรยากาศของดาวดวงนั้นประกอบขึ้นมาจากอะไรบ้าง แม้ว่าดาวดวงนั้นจะอยู่ห่างออกไปเป็นพันๆล้านไมล์โดยใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศสปิตเซอร์และกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลการศึกษานี้หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะบอกได้ว่าดาวเคราะห์ที่ไกลออกไปโพ้นนั้นมีสิ่งมีชีวิตหรือไม่ เพียงแค่ใช้วิธีการวิเคราะห์สเปกตรัมของดวงดาว และนี่คือเหตุผลทั้งหมดที่อธิบายว่าทำไมท้องฟ้าที่เราเห็นจึงเป็นสีฟ้า พวกเรา The Bible คัมภีร์ความรู้ หวังว่าเพื่อนๆ คงได้ไขข้อสงสัย ไขข้อข้องใจ และได้รับความรู้จากการฟังในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังกันจนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะจ๊ะ วันนี้สวัสดีครับ